สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็ จะมาแนะนำเว็บโทรฟรีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็เพิ่งอ่านนะครับ ขอฝากด้วยนะ นี่แหละ คลิปเปิดโตของผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็เข้าเว็บกันเลย เว็บนี้นะครับ เว็บโทรฟรีนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เรียกประเทศเลย เราอยู่ ไทยแลนด์ ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ นี่ครับ นี่คือตั้งไมค์นะครับ ก็พอตั้งเสร็จแล้วก็ กดออกเลยนะ ก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปนะครับ ให้กรอกอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น 08 ก็ให้ใส่ 8 08 ถ้าเป็น 08 ให้ใส่ 8 ตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่ 0 นะครับ ก็กด อะไรก็ว่าไปนะครับ 09 ก็เหมือนกันนะครับ อ้าว 09 ก็เหมือนกัน เป็นหวัดเล็กน้อยนะครับ เสียงออกอาจจะไม่ค่อยดี ไทยแลนด์นะครับ ให้เลือกที่ไทยแลนด์ นี่ 09 เป็นให้ใส่ 9 แล้วก็อะไรก็ว่าไป ก็กดตรงนี้นะครับ กดโทร เนี่ยมันเป็นดังเงี้ย แต่ผมเบอร์หมวด แต่ผมวาง <laughs> วันนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ กดเพจด้วยนะครับ แต่ผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่าง ต่อไป ก็จะมี ถ้าใครมีอะไรให้ช่วยเกี่ยวกับปัญหาคอม ก็บอกผมได้นะครับ ผมจะทำคลิปออกมาให้ วิธีแก้ไงๆนะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ